สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ สวัสดีตอนเช้าๆเนาะ นี่ส่งหลานวายุไปโรงเรียนแล้วก็กลับมา ว่าจะไปเก็บผักบุ้งตรงนี้ครับเนี่ย เก็บผักบุ้งคลองไส้ไก่ตรงเนี้ย ฝนตกโปรยๆครับ FC ทุกคนทั้งวันเลย ทั้งคืนด้วย ตั้งแต่เช้ามืด ตก นี่ก็ลุยฝนส่งหลานไปโรงเรียน แวะเก็บผักบุ้งก่อนเนาะ หาอยู่หากินแบบบ้านๆว่าจะมีหรือเปล่าเนี่ย ตรงที่เราเคยเก็บแหละครับ เป็นเพราะอย่างนี้แหละ ที่เราไม่อยากจะมาใส่เบ็ดเนาะ ฝนตก กลัวจะเป็นหวัดกันเนาะ ตรงนู้นท้องทุ่งนาสีเขียว ไม่ใช่นาเรานาเขา <laughs> ทางนี้ก็สวย ตัดหญ้าอย่างสวยงามเลย ทางนี้ยัง <coughs> จะมีไหมเนาะ โอ้โห รอยหนูวิ่งนี่ รอยหนูกัดข้าวเนี่ย รอยหนูกัดข้าว ดักหนูช่วงนี้มันไม่มันละมั้ง แต่มันพอได้กินอยู่ ถ้าดัก นี่มันกินหอยอย่างงี้แหละ มีบ่เนาะ ผักบุ้ง ยอดหด ไม่ได้ฉีดยาแล้วมั้ง ตัดยอดขาดหมดแล้ว จะได้ไหม <coughs> จะได้ไหมเนี่ย ขัดเอายอดทางนู้น อยู่ช่วงนี้เนาะ ตกน้ำบ่ ยอดไม่ค่อยสวยเลย อ่อนๆเนาะ เอาเฉพาะอ่อนๆ ก็ยังไม่ได้ฉีดยาแล้วมั้งเนี่ยเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บครับ แค่นี้แหละครับ FC ทุกคน นู่นไปเก็บแถวโน้นมา แถวนี้ก็เก็บไม่ถึงนะ ยอดก็สวยอยู่ แต่ใบมันหด แค่กำหนึ่งพอเนาะ แค่กำหนึ่งพอ พอได้กินข้าวอิ่ม พอได้กินหมด นี่ บรรยากาศรอบๆ อ๋อ ประมาณนี้แหละครับ FC ทุกคน ผักบุ้งอันสวยงาม ฝนตก ฝนตกทำอะไรก็ยากเนาะ ได้มาใส่เบ็ดแถวนี้ ปกติใส่เบ็ดแต่แถวนี้แหละ ปลาช่อนเยอะ ฝรั่ง ไม่มีลูก หนูก็ลอกกินหมด มีทั้งหนูทั้งกระรอก ไป กลับบ้านครับ ฝนตกหนักแล้ว โอ้โห หนู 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 หนูมันอยู่แถวนี้แหละ ในต้นตาลนี่แหละ อยู่แถวต้นตาลนี่แหละ ปลาช่อนเห็นวิ่งอยู่เนาะ ไปล้างแล้วก็ทำกับข้าวครับ ถึงบ้านแล้วครับ FC ทุกคน ทำการล้างน้ำเนาะ ล้างให้สะอาดก่อนเนาะ แล้วก็เด็ดใบ เด็ดใบมันออกครับ เผื่อว่าสารเคมีตกค้างเนาะ นี่ เก็บมันเหลือแค่เนี้ย เหลือแต่ยอดมัน เนี่ย เอาก้านมันไว้ นี่ แบบนี้ เด็ดออก นี่ เหลือแต่ยอดแบบนี้ เด็ดออกหน่อยเนาะ เหลือแค่สามใบ ช่วงยอดนี่แหละ มันก็พอกินแล้วครับ FC ทุกคน เดี๋ยวลองไปเปิดตู้เย็นดูว่ามันจะมีอะไรผัดใส่ไหม โอ้ย ล้างดีๆสวยๆงามๆ เอาใบมันออก แช่น้ำไว้สักพักหนึ่งก่อนเนาะ แช่ให้ยางมันออกก่อน ยางมันเหนียวนี่ติดมือเลยยาง มียางด้วยผักบุ้ง ยางมันติด แช่ไว้สักพักหนึ่งก่อน เดี๋ยวจะเด็ดผักบุ้งก่อนเนาะ ผักบุ้ง อันนี้กับปลาแห้งครับเนี่ย ปลาเค็มทะเลนี่ปลาทะเล2ตัวเลย ไม่รู้ว่าจะเค็มหรือจะจืดจะจาง ติดตามครับ FC ทุกคน นี่จะสับเป็นชิ้นๆเนาะ ขั้นตอนแรกก็ต้องล้างน้ำก่อนเนาะ ล้างน้ำก่อน ค่อยสับ นี่ ซื้อมาเนาะน้องเขาซื้อมา ไม่รู้ว่าซื้อราคาเท่าไหร่หรอกเนี่ย ปลาเค็มทะเล ล้างแค่พอประมาณเนาะ ก่อนจะทำกินทุกครั้งต้องแช่น้ำไว้ก่อนแช่แล้วก็ล้างแบบนี้แหละ เดี๋ยวทำการสับกันครับ ฝนตกทั้งวันทั้งคืน ช่วงนี้ อากาศไม่ค่อยจะดี ผัดใส่ผักบุ้งก่อน ปลาแห้งทำได้หลายเมนู แล้วแต่จะทำเมนูอะไร เอาไปตำพริกป่นก็ได้ พริกผง เด็ดสั้นๆ เด็ดเสร็จแล้วครับ เด็ดเสร็จแล้ว เตรียมถ้วยเลย เดี๋ยวมันหดเอง ผัดไม่ต้องผัดเยอะ เดี๋ยวไม่อร่อย เดี๋ยวไม่หมด ผัดก็พอดี ให้สะเด็ดน้ำก่อน เดี๋ยวมันจะมีน้ำ นี่ก็ ปลาแห้งสองตัว เป็นเขาเรียกว่าปลาทะเล เค็มทะเล ปลาช่อนทะเล ก็ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวเอาไปผัดกันเนาะ แซ่บๆ ตำพริกก่อนเนาะ ตำพริกกระเทียมก่อน นี่พอ ใส่มันนิดนึงพอ เราไม่ชอบ ไม่ค่อยชอบด้วย ใส่น้ำมันน้อยๆ แบบพอกิน ใส่พริกก่อนเนาะ ถ้าจะใส่ปลาก่อนก็ได้ แต่เราใส่พริกก่อน ไฟแรงไปไหม ไฟแรงไปมั้งเนี่ย ค่อยๆ ไฟอ่อนๆ ใส่พริกแล้วก็ใส่ปลาไปเลย ปลาเค็มตากแห้ง ปลาช่อนทะเล <coughs> แซ่บ คักบ่ทีนี้ คั่วให้มันสุกก่อนเนาะ มันสุกพร้อมพริกแดงๆ แดงๆ ส้มๆ ปลาเริ่มสุกแล้วครับ ปลาเริ่มสุกแล้ว ใส่ผักบุ้งไปเลย ผงชูรสใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย รสดี หอย ใส่นิดหนึ่งเนาะ ไม่รู้ว่าปลาเค็มมันจะเค็มไหม มันมีหลายสูตร ดูน่ากินแล้วครับ ทำกินเองแบบบ้านๆง่ายๆเนาะ ทำได้หลายเมนูครับ เอาไปแกงก็ได้เนี่ย ปลาเนี่ย แกงใส่เส้นหมี่ไวๆ เดี๋ยวตอนเย็นให้น้องเขาแกง เขาว่าจะแกงใส่เส้นหมี่ไวๆ ชิมดูปลาก่อนเนาะ จะเค็มหรือจะจืดจะจางเนี่ย เนื้อปลาหอม เค็มนิด แต่รสชาติได้แล้ว ตักใส่ถ้วยเลย ก่อนตักต้องลองสองชั้นเนาะ เพราะว่ามันร้อน ร้อน ไม่ต้องให้ผักบุ้งมันสุกมากไป เดี๋ยวมันจะเหนียว เอาแบบลวกๆ เหมือนผักบุ้งไฟแดงอ่ะ มันจะกรอบหน่อย นี่ คักบ่ทีนี้ กินบ่หมด กินบ่หมด กินไม่หมดก็กินมื้อต่อไปแล้วเนาะ กินกันสองคนกับแม่ น้องไปทำงาน หลานวายุไปโรงเรียน นี่ แซ่บครับผม ผัดผักบุ้งใส่ปลาช่อนทะเล ปลาแห้งครับ ปลาจะโก เขาเรียกว่าปลาจะโกใช่ไหม ข้าวได้ ข้าวแล้ว หิวข้าวแล้ว ตักข้าวกันเนาะ กินแค่สองคน กินง่าย อยู่ง่าย ฝนก็ตกเนาะ โอ้ ทำอะไรอะ ทำคลิปไปอยู่ในบ้านแล้ว ฝนตกไปไหน ออกไปก็ฝนตก เดี๋ยวจะเป็นหวัดเอาเนาะ ช่วงนี้ฝนตกทุกวัน พายุเข้า อาจจะถึง เกือบจะถึงแล้วเนาะ ปลายฝนต้นหนาว อย่างนี้แหละ นี่ก็เดือนอันนี้แล้ว แซ่บๆ แซ่บๆ คักบ่ทีนี้ กินให้อร่อย เดี๋ยวเอาข้าวไปส่งกันเนาะ กินข้าว กินข้าว กินข้าวบ่ ปูสาดไปเลย เมนูเดียวเนาะ เมนูเดียวแหละ เมนูเดียว วันนี้ไม่มีปลาร้า ไม่ได้ทำปลาร้า สั้น ยาว จ้า ดู จะดู จะดู น้ำเย็นก่อน นี่เขาว่าเค็มอีกนะ เขาว่าปลาเค็มเนาะ กินข้าวด้วยกันครับ FC ทุกคน ใช้ไมค์พูด ไม่รู้ว่าจะชัดหรือเปล่า ดังไปไหม คือบ่ ไม่ได้ไปตัดหน่อไม้อีก เอามาผัดใส่ หน่อไม้ก็ได้ แกงใส่เส้นหมี่ก็ได้ ถ้าย่างมันจะกรอบ มันจะกรอบแล้ว หมดเร็ว ทำแบบนี้ งานหมด ได้กินผักด้วย ว่าจะย่างแล้วก็ ทำพริกป่นเนาะ ทำพริกผง เอาไว้ได้กินนาน นุ่มเหนียวเนาะ ปลาตัวใหญ่ ไซส์ใหญ่ด้วย ก่อนจะทำต้องล้างก่อน เวลาซื้อมาเนาะ ไม่รู้ว่าของใหม่ของเก่า ดูไม่ออก ถ้าย่าง ทอด มันจะกรอบ กินได้ทั้งกระดูก อันนี้แทะกระดูกออกด้วยนะ ผักบุ้งก็เก็บตามธรรมชาติ ยอดก็สวยอยู่ แต่มัน ใบมันหด ไว้ใจไม่ได้เนาะ เผื่อว่าสารเคมีตกค้าง ต้องผัดเนื้อปลาให้มันสุกก่อน ค่อยใส่ผัก โอ้ มีน้ำมูกด้วย แค่นี้แหละครับ FC ทุกคน ขออนุญาตกินข้าวครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมให้กำลังใจครับผม เมนูเด็ดวันนี้ก็ผัดผักบุ้งใส่ปลาแห้ง เขาเรียกชื่อว่ายังไงเนาะ ปลาจักโก้บ่ ปลาจักโก้หรือปลาช่อนทะเล นะครับ เขาทำเค็ม สวัสดีครับ แซ่บแบบบ้านๆ